ไง
คุณเจมส์กดตามผมเข้ามาในออกมาในดีกว่ากูตั้งออนแล้วอะกูตั้งล่องหนไว้
เนี่ยผมต
มีคุณออมอ่ะตามคุณออมเข้ามาได้นะ
ตามออมได้
อ๋อ ฉัน เอามามาพาดเอาสติกกี้ไป
Open Chat Open Chat ก็มีล็อบบี้อยู่
สติกกี้อันเนี้ยไม่มีครับ มันเหมือนมันเป็นกระสุนที่ให้มาเฉพาะในเบต้า
ออมเจอยังไอ้นั่นอะ ไอ้จอยสันอะ
อะไรหรอ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อุ๊ย
เออ
น้องน่ารักอะผมอยากตั้งชื่อนกอะ
กำลังจะบอก
ผมอยากตั้งชื่อโจโกโบะอะ
โชโกโบ
ตั้งเป็นอะไรอะปีเตอร์
เฮ้ยเกมอะไรอะโชโกโบอะ
<chuckles> คนละค่ายกัน คนละค่ายกัน <chuckles> <chuckles> คนละค่าย
ออมรัดเกตเป็นยังเมื่อวานเพิ่งไปเจอวิธีรัดเกต
โชโกโชโกโบมันก็ของค่ายเดียวกันไม่ใช่หรอเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าคนละค่ายคนละค่ายลืมลืม
ใช่
ไหนอะ Open Chat มันกดจอยยังไงนะเดี๋ยวนะ
เห็นปะออมส่งให้เจมส์
ได้ได้ได้
ภาคใหม่ไม่ได้เลยตาม ก็คือว่าสติกกี้ก็มีครับ
กดมันกดจอยผ่าน Steam ไม่ขึ้นเลยเมื่อกี้นะ
แต่ว่าเหมือนกับว่าต้องรอเล่นตัวเต็มมาเดี๋ยวเอาให้ดูคุณโซ
งง เออ
นี่เจมส์ส่งละ
นี่ อันนี้สติกกี้ ไม่มี <chuckles> คุณดาวสวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับป้อนปลาครับ แบ่งกันนะ โอ้โห ให้แบ่งกันสี่คนเหรอปลาตัวเดียว
เฮ้ยออมออมแต้มจะแสนหนึ่งแล้วว่ะ เอาเพลงแบนอะไรตอนนี้
เฮ้ย หยุดนะ
ให้ชาวแชท request ได้นะ
เอาเพลงแรปเอกดีกว่ายาบ้ายาบ้ายานรก
โอ้
ยา
เลิฟแอมเลิฟโย
หยุดนะ
ยาบ้ายาบ้ายาสุ
เฮ้ยแต้มผม แต้มผมก็จะถึงอยู่แล้วอ่ะ อีกสองพันแต้มเองน่าสนใจ
ทุกคนเอาไปแลกกิจกรรมหรืออย่างอื่นเถอะ
สิทธิ์ request กิจกรรมชันเพลงโดนแบน
ยาบ้ายาบ้า
ให้ชาวแชท เขาลงแข่งขันร้องเพลงที่โดนแบนเท่านั้น
ไม่ ยอยอยีนี่ขอเลยไม่เอาทรมานหูมาก
พร้อมแล้ว
จริงๆปืนเล็กนี่ช่วยทีมมาก จริงแล้วผมไอตัวเมื่อกี้เข้าไปใกล้ไม่ได้เลย ผมยิงแบบเล่นไม่เก่งอยู่
อ่า
แล้วมันหลบยากมากเลยอะ มาเลยคุณเจมส์ กินข้าวรอบที่สองรอคุณเจมส์
โอ้ย
โอ้ตะกะเกินเฮีย
<chuckles> เพราะว่าผมอะเราฟ้องคุณไข่
เอ้า
ลงไข่ด้วยนะ
ฟ้องคุณไข่
งงจัด
เอามอนสเตอร์ชิลลี่ไว้เลย
โอ้ยตัว
เจมส์เข้าเกมหรือยัง
เข้าแล้วนี่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์แล้วนี่ใช่ปะ
เฮ้ยนี่ความฝันผมเลยนะ
กดจอยเควสเลย
จอย quest เหรอ
ผมมาอยากเล่นกับตี้นี้ ตี้คุณเจมส์คุณจีนคุณออมา
ที่ไหน
เพราะว่า ผมเห็นเขาบอกว่าเล่นกันแล้วโคตรมันเลยอย่างนั้นน่ะ เออ
โอ้
ใครบอกว่า
นี่อย่างวะทำไม enable อะไรอะ join to join session เอ้า
อ๋อ
จี๊ดล็อกเปล่า
session session bug เปล่าออกมาระเบิดป่ะเนี่ย
ต้องสงสัยต้องลิงก์ปาร์ตี้ป่ะ
เออต้องลิงก์ปาร์ตี้ป่ะ
ไม่แน่ใจ นี่เจอคุณโมโม่เนี่ยยืนอยู่ แต่เข้า quest ไม่ได้
อุ๊ย
ผมว่า
เจอ
create ใหม่ปะนะ
เป็นเหมือนกันที่คุณมาตาเป็น
นี่ก็เจอ
ไม่ถ้างั้นถ้างั้นผมปิด
create ใหม่ปะนะ
quest ผมปิด quest ออกดีกว่า
อ๋อนี่ไง
ให้คุณเจมส์เปิด quest ดีกว่ามั้งถ้างั้นอ่ะ
เออคุณเจมส์เปิด โอเค อุ๊ย คุณเจมส์ นี่ไงสุดสวย
ไม่เปิดใช่ไหม มันไม่ต้องลิงก์ปาร์ตี้ใช่ป่ะ
ได้เปิดเลยผมไม่ได้ ไม่มันอยู่ใน member list ได้ คือตอนเนี้ย
สามชั้นกับกุ้ง
สามารถกินข้าวใหม่ได้อีกรอบหนึ่งแล้วอะ
ใช่ครับแล้วก็ Monster Chili แซ่บๆ เผ็ดๆ
ไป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 โชว์ดือเหมือนคุณโมโม่ดีกว่า
อ้าว อันมาหาย หยุดนะ หลอน <chuckles>
อันนี้โพสต์แล้วเหรอ
แก๊งโชว์ดือ
คนเดียว
<chuckles>
เจอปะ
แก๊งโชว์สะดือ
เออ แก๊งโชว์สะดือ
เจอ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 
คุณลองโชว์สะดือบ้างเร็ว
คุณออมใส่ชุดผู้หญิงได้อะ <chuckles>
ไม่เอาอยากชุดดีวายสามตู้สู้ตัวเนี้ย
เออ
ไม่ได้อ่ะ ไม่เห็นมี quest ใครเลย
เอ๋ ไม่คุณโมโม่เข้าตรงล็อบบี้ล็อบบี้เห็นป่ะมันจะเขียนว่าล็อบบี้อ่ะ
โง่เข้า quest ผิดช่องหรือเปล่า
อ่าใช่ใช่ คุณเนี่ยมาเหมือนเดิมมันจะมีลิงก์ปาร์ตี้กับล็อบบี้ใช่ไหมเราเข้าผ่านล็อบบี้
เนี่ยเหรอ อ่า
รับบวย
อ่า ล็อบบี้ แล้วไงต่อครับ
อ่า
ไม่ต้องไปไม่ใช่อันนะ
ไม่ใช่ตรงนั้น
หน้าแรกกดคิวกลับไปกดคิวกลับไป
<laughs> ไม่
อันเนี้ย อ๋อ Post and Join อะนะ
ร้อยไม่ใช่
ใช่ใช่
<chuckles>
ไปโพสในจอย
โพสต์แอนจ
quest ก่อน
โพสต์แอนจอยแล้วก็ล็อบบี้
อ่าฮะ
เออเข้าไป ล็อบบี้ member
อ๋อ โอเค ตอนแรกก็ โอเค
เวียหน้าผมเต็มจอเลย
ขอบคุณนะครับที่สอน
สวยเกินอ่ะ
แมวแก่
กูน่ะแก่แล้วไอ้สัสกูยัง ไม่พูดต่อนะ
หยุดนะ <chuckles> ไม่เอา
<laughs>
ใครก็ได้นั่งทับไมออฟที
จังหวะนี้มีแต่คนเดียวที่ทำได้อะ
ลืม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  ลืมลืม
คุณใคร ดูด
สติ
ิ
stream ข่าวเราหยาบคายเหี้ยวะ
<laughs>
<laughs>
ก็ดีนะ
ถูก
<chuckles>
แล้วแล้วเขาลากออมมามาเล่นหมด ชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย
<chuckles>
เนี่ยแล้วพอคุณพอจะไปปุ๊บคุณไข่ก็โผล่มาจะไปแล้วเหรอ
เออ นั่นจริง
โอ้ยให้เขาขายของเลยคนนั้นน่ะ
เขายังอยู่ไปกระดิ่งอยู่บ้างวันตอนนี้
เดี๋ยวคุณไข่จะเล่นรอบสองปะ รอรอ
ใช่กลางเดือนแต่แต่แต่กลางเดือนเราไม่ได้เล่นนะห้องกลับบ้าน
น่าจะเป็นอย่างนี้
โอ้
ไม่มีคอม
เศร้า
ส่วนผมไม่น่าได้เล่นเหมือนกัน
อดได้เล่นกับคุณไข่วันที่สิบหกอะนะ
สัมมนายาวๆอ่ะกูยังเลยไปได้เหรอ
โอ้ยมล็อกมาแล้ว
เรื่องมาอยู่เนี่ย
ช่วยด้วย
มันวาร์ปมันวาร์ป
เมื่อกี้มันยังอยู่อีกที่หนึ่งอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมาถึงก็ขี่เลย
สวย
อุ้ย
ฝากเปิดแผลที่หัวด้วยครับ
จูดี้แซ่บมาก <chuckles>
โอ้ยแหมมันทำยากจังวะ
เฮ้ยว่ะเกมเล่น
จูดี้อยู่หัวมัน
นักเตะเหรอ
สวิตแอคสวิตแอค
เออว่ะคือแอนนี่หว่าดูดิ ผมรอตีหัวอยู่มา
อุ้ยอุ้ยมันมามันมามันมา
อบตวิ่งมานี
เฮ้ย่
เออ
อ้าวเหี้ยแล้วกูเตรียม
เอาเปิดแผลให้
มีแต่แผลที่หัวปะ
จูดี้หมายถึงตัวคุณเจมส์ครับชื่อจูดี้
นี่ที่หลัง
จูดี้อยู่หัวมัน
สวยคุณน้อง
โอ้ยเชื่อ รีวายไม่ช่วย
ไม่ทัน
โดดโดด
อุ้ยตายแล้วตายแล้วเกือบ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 
โอ้ต่อวะ
อุ้ยยิงผิด
โอ้ยโอ้ย
วางแท้
อันอืม perfect block perfect guard แต่นี่แล้วมันจะห้องฟิต
โอ้โห
โอ้ โหห่าง
พาราไลซ์เหรอครับ ได้เลย อุ้ยตายแล้ว
โอ้
มันน่าจะดีขึ้นป่ะถ้าเกิดยิงกระสุนอันเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว เป็นคุย
ผมยิงเอามากระสุนพาราไลซ์ไปแล้ว
อุ้ยไม่ทัน
พาราไลซ์สิบ แอมโม
เฮ้ยทีเจ้ากระโปรง
เฮ้ยมันช็อตมันช็อต
ทุกคนเร็วยิงกระสุนอัมพาตอยู่
โอ้ยโห
โอ้ย
มาวางแถบมาวางแถบ
อ๋ออันนี้เป็นผลของกระสุนเหรอคุณเชว้าวทุกคน
สวย เจมส์ลบมันสตาร์ท
ตี
ไม่เป็นไรไม่
เจมส์ลบ
มัน
เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ขอบคุณมากเลย
ได้ใช่ไหม
เหมือนกระสุนจะหมดแล้วล่ะไอ้อัมพาต
โอ๊ย
Recover Space Power
ฟังไม่หลุดพอดีจังหวะ
โอ้
หมดแล้วค่ะ
เฮ้ยยัง
ยโอ้โห
ยังรอด
ไหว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 
ชิบหาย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 ออมจะตามจะตามโอเค
โวยแล้ว
ว้า มันมา
ผมตัวอยู่ผมอยู่
ไม่ได้ฟีด
โอ้
ฟีดจะช่วยไหมวะฟีดได้
จ้า
โอ้ย โอ้โห โดนฟาดครับ
นะอะไร
อ๋อ พวกนี้พกได้ไม่เยอะ
นะอะไรไก่ชนอ่ะ
ผมก็ยิงรัวๆเลย
แฟนตีร้อน
โอ้เชี่ยออมตาย
โอ้ย ระวังอันตีอันตีอันตี
โอเครอดรอดได้ไงวะงง
โอ้เกือบเกือบเกือบ
มีปีกมีแผลที่ปีก
โอเค
ฝั่งนู้นใช่ไหมไม่เห็น
เอามันอยู่ที่แท้มันอยู่ที่แท้
มะเร็งผม
เอ๊ะ
ปล่อยแผล
E แท็บคอนโทรล
สวยคุณน้อง
เอาให้เบรกหน่อยโอ้โหแม่งโดนตัดว่ะชิบหายละชิบหายชิบหายชิบหาย
ยังรอดอยู่สวย
ขอบคุณครับโอ้ยโอ้โหไม่ตีออมอีกไอ้สัสกูตายกูตายโอเครอด
โอ้ยผมอยู่ผมอยู่
ไม่เป็นอะไรกับกูวะไอ้สัสงงว่ะ
มันยิงไม่โดนด้วย
คุณออมใส่ Challenger มาเอ้ใส่นี่มาเหรอ Challenger
งงจัด
ชิบหายแล้วคุณเฮ้ยโดน
โอ้โห อื้อหือ
เอาแค่
มาไหมเออนั่นแหละที่รอ
โอ้โห โอ้โหเกือบโดน เกือบโดนแม่ ทุกคนสู้ๆ โมตันช่วยยิงรอบนอก อ๋อ ยิงกระสุน recover ใส่เพื่อนได้ด้วย โอ้ ผมจะเล็งถูกไหมนี่
โมตันระวังโดนข้างหน้านะนั่นน่ะ
มันจะไม่ใช่ recover มอนใช่ไหม
วาย
โอ้โหไป
ได้เดี๋ยวรอพลังเพื่อนน้อยๆนะคะ ลองดู
มีมีแผล
ลงมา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 ลงมีแผลปะเปิดเลย
ออมเปิดแล้วมีมีแผลอยู่ตรงปีกปีกขวาปีกขวาจอมจะตาย
หลบ
ได้เลย
โยนโยนผมให้
คุณออมจะตาย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวหา recover ก่อน
แต่ผมหมดแล้วนะ
เรือออมเต็มแล้วเฮียขอบคุณ
โดนหัว เอา โอ้ย ยิงลม อู้ตาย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 น้องโดนน้องโดน
ยิงลมคมกิจ
เอาเปิดแผลที่หาง
สวย
ไอ้เหี้ยเอาพูดเอาพังไอ้สัตว์มันเป้งแล้ว
กี่พิเกตรับเลย
เปิดอีกที่โอ้มันเปิดแถมอยู่ตรงแท้นี่หว่าตียากจัดเลยตรง
โอ้
โอ้
นั้นน่ะ
มันหนีแล้วมันหนีแล้ว ออมต้องไปเติมยาว่ะ
ยาเดี๋ยวพึ่งกระเป๋ายากว่ะ
อ่า
สงสารคนที่โจมตีใกล้ๆเลย
ไปแคมป์เก้า
แต่ได้อยู่ได้อยู่น่าจะพอได้ยก
เออเล่นเล่นดาบยาวเสียยาอย่างเยอะเลย
เนาะ
แล้วเล่นอาวุธอื่นแล้วมั้งพักนี้ดาบยาวคงไม่เข้ามือ
เออเอาจริงภาคที่ผมมาเล่นเขา
โอ้โห
รู้สึกว่า เอส เอ เล่นยากอ่ะกลายเป็นว่าไอ กันแรงเข้ามือกว่าทั้งนั้นอ่ะ
กำลังตามไปจ้า กินอาหาร
โอ้โฮ จูแซ่มัน ตีระวัง โอ้โฮ โอ้ ๆ ไม่ ๆ
ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก
อื้อฮือ
เป็นการสวย
โอ้โหเต้
ยิงใกล้ๆแล้วอะ ก็นิดหนึ่ง
เอาเปิดแผลเอาเปิดแผล
ระวังระวัง ได้เหมือนกันได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
อืม โอ้ ทุกคนสู้ ๆ
อุ้ย
มีแผลอีกนี่ก็วะนี่เอา
อืมจีโดสาม
เข้าไปได้ยังไงวะ
เอาเปิดแผลเอา
ครับ
โอ้
เปิดแผลได้
สวยครับ จอดยิงนะระวังเด้ง
โอ้ ตายแม่
มีกินยาเร็ว
โอ้โฮ
มีใครมีผงโปรยไหมผมไม่มีแล้ว
ไม่มีไม่มีเอาไม่มีเอาไม่มี
มีๆ ผมมี ผมมี โอ๊ย แป๊บหนึ่งนะ พระเจ้า งง แป๊บหนึ่ง Control โอ้โฮ มันมา มันมา มันมา
มันเล็งผมอยู่มันเล็งผมอยู่
อุ้ยโดนจับ
ได้ไหมคุณเจมส์
ได้เลย
เอาเปิดแผล
สวย
อ้าวผมยิง Recover Ammo เฉยเลย
มันมีแผลอีกอ่ะ
ได้เดี๋ยวเล่นให้
มันไม่มี Sticky คุณโซ
มันใจมันปรับแล้ว
มันไม่ให้มาค่ะ
โดนอีกอะ
ใน Beta
โดนบ่อยจังอะเราอะ
แล้ว Paralyze หมดแล้วด้วยอะ
อ่ามัน
เอาเปิดแผลให้เอาเปิดแผลให้
เอาไปไปกลับ กลับไปเอาดีไหม
โอ้เฮมเบรกไม่โดนว่ะ
ใช่ ๆ เสียดายค่ะ แต่มันมี Freeze นะ
สวยครับ โดนได้ไงวะ
โอ๊ยมันมาใกล้ผม
อีกแล้ว แผลหัว
เปิดแผล
โอ้โหกินกินยากินยากินยาอย่าตายอย่าตายอย่าตาย
สวย
มันมีแผลอีกไหม
สไลด์ ไม่มี
นี่นี่มีออมเห็นซ้าย
เก็บเลยนะ
เอาเปิดได้เปิดได้
สวยครับ
พี่บอกอะไรนะ
อ๋ออยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างไอ้แส้ซ้าย
เห็นละ เอาเปิดได้เอาเปิดได้
ยิงพยายามยิงหัวมันอยู่ โอ้คุณออมกระโดด
ได้เหมือนกัน
ฟันอย่างเท่ที่มองจากจอผม อือหือ
มันหนีแล้วมันหนีแล้ว
โอ้อ้าวโอเค
ไป
เอ้ยเสียยาไม่เยอะหรอกมั้ย ออมออมต่อได้
นี่ได้เลยสามขวดน่าจะพอ
Space Feet Thunder จะลอง Thunder ดู
เดี๋ยวดอ
เจอเลยดอ
เดี๋ยวเรามาดมหมวกว่ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่เงยชีวิตลำบากอีกแล้ว
เทอร์บอเทอร์บอ
ปืนเล็กมันอารมณ์ support อ๋อ
ขอเกตขอเก็บเกตหน่อย
ตั้งการรอเลยแล้วกัน
ผมยิงอ่าระเบิดสายฟ้าไปมันจะช่วยไหม
เอาเปิดแผลได้
พยายามไปยิงที่แผลมันอยู่แล้วกันที่มันเปิดแผล
สวย ยังไม่อยู่คุณออม
เมื่อกี้เปิดแส้สะ
อ๋อเหมือนยิงที่แผล
เอาไม่เหมือนมันจุดบั๊ก
แส้ขวา
ที่เปิดเอาไว้มันจะ
เปิดยังไงก็ไม่ได้เลย
ไม่แน่ใจ
มันจะ แอบอีก
โอ๊ย
มีที่หัว
โอ้
มีหัวฝั่งซ้ายอันหนึ่งนะ แผล
โอเค
นี่มันมามันมามันมาแม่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 
เอาเปิดได้เปิดได้เอาเปิดได้
ผมก่อน
แม่มันมามันมา
เจ๊เปิดหัวซ้ายได้ปะ
ได้ได้
เอามันจีจอสรุปมันอยู่
อ๋อ ยิงตรงที่เปิดแผลมันจะ
เอาเห็นแส้แส้ซ้ายอะเออ
ไอ้นี่ อุ้ยอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
พยายาม
โอ้ยโดน
ระวัง
เอาเปิดได้เอาเปิดได้
สวย
โอ้โหเคาน์เตอร์ไม่ทัน
อืมเด้ง
เหมือนออมจะเห็นอยู่นะ
reload ปืนก่อน
จุดอ่อนอะ
Please Speed Arrow Thunder
เอาว่ากาดไม่ทันเมื่อกี้ไม่งั้นได้แล้ว
เอาเปิดได้เอาเปิดได้ โอ้ยเชี่ยประเด็นเลย
รับได้อยู่รับได้อยู่รับได้อยู่
โอ้ย
โมลบ
โอ้ ๆตายแล้วๆ
โอ้โหเชี่ย
โอ้ เกือบ ๆ ๆ ๆเฮ้ย
ไปหลบไม่ทันอีก
อย่าตายนะแครอทช่วยด้วย
เจ็บ
ทุกคน
ลุยแล้ว
ผมตุย เดี๋ยวผมกลับไปเอาไอ้กระสุนไอ้นี่ก่อน
เอา เอาเปิดแผล
กระสุนอัมพาต
ไว้
คือ
โอ้ยหาง
ผมเหลือยาอันเดียวนะเนี่ย
กลับก็ได้นะโอ้โหเฮียเอามันจะตายวะ
มาแล้วมาแล้ว
ถ้ามันตามออมเฉยวัตเฮก
ระวัง
ออมรอดอยู่
งั้นผมกลับก่อนนะ
สวย
วายโดนโอ้โหเชี่ยเกือบตาย ต้องหลบวะ
กระสุนเพิ่มเลือด อ๋อ เอาไปแล้วครับ ส เพิ่มเลือดก็คือ recover ใช่ไหม?
มันมีจุดอ่อนอยู่ซ้ายมือนะแส้
เนี่ยเอา อัมพาตไปแล้วครับ
มันตีไม่ได้ไอ้เส้นนั้นน่ะ หลายรอบแล้วไม่ไม่หายสักทีอ่ะงงเหมือนกัน
โอ้ยเฮียไม่โดน
อุ๊ย ๆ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  ระวัง ๆ ๆ ๆ เดี๋ยวผมกินกระสุนอัมพาตก่อน ยิงอะนะ
ทำไมมันจิ้มไม่ได้วะ
อุ๊ย ๆ ๆ
โดนอื้อหือ
ยิงโดนได้ไงวะ
โอ้ย
เหี้ย
อ้อมรู้ไหมหลบวะ
กูจะดูกูจะเลื่อนดูอี Dart of Light ไม่ไง
อุ๊ย ๆ ๆ ๆ
อันนี้ไม่ไหววะ
ทำไมยิงแล้วมันไม่อัมพาตสักทีอะทุกคน
ตั้งใจเล่นแล้วไม่ไหว
เอาเปิดแผลได้
มัน อันนี้คือยิงกระสุนอัมพาตหมดแล้ว
ไหว
<chuckles> มันไม่เป็นไรเลยอะ อัมพาตแล้วมั้งเนี่ย
จะร้อง อ๋อโดนอะไรวะ สวย
Thunder Ammo
เฮ้ยมันขึ้นกระโดดแล้วคุณ
Thunder Ammo ค่ะ
เหลือห้านาทีทัน
เฮ้ย มีมีสิทธิ์ทันนะเนี่ย
ห้า นาทีเองเหรอ? อ้าว ใช้ให้มันหมด Thunder Ammo
ผมจิ้มได้ ผมเปิดขวาได้แต่ไม่น่าหาว่ะ
เอาเอาเปิดเอาเปิดได้เอาเปิดได้เอาเปิดได้
โอเค
อ๋อ
หนีแล้ว
โอ้ยตลกขึ้นเว้ย
หนีแล้ว
เอาว่าวันนี้มาดีพรุ่งนี้มาดี
หลบขึ้นแล้วหลบมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
กลับล้างแล้วนั่นน่ะ
โหแล้วอย่างไกลเหลือสี่นาทีอะตอนนั้น
อืม
น่าจะทัน
Thunder Ammo
ตอนนี้ก็คือโมโมตันเน้นสุด
ฮะ นั่ง นั่งดูกระสุนอยู่ นั่งคุยกับคุณโซ อืม เมื่อกี้ผมยิงกระสุนอัมพาตไป มันเหมือนกับว่ามันแบบ ไอ้นี่ขึ้นหน่อย
โหแล้วอย่างไกล
เจมว่าถ้าเรายิงปัดตรงนี้ถึงไหม เฮ้ยถึงเว้ย
เดี๋ยวปอดมาก่อนได้นะมีระเบิดมีระเบิดมีระเบิด
เออวางระเบิดก็ได้มั้งมันแต่มันไม่นอนนะ
เออทุกคนเอาระเบิดเวลามาสิ
ไม่ทันแล้วโดดลงไปก่อน
ระเบิดเวลา
อ่ะ รอด
โอ้โฮ ไอ้น้อง
สวย
ติดแถบติดแถบติดแถบออมแถบ
สิงโตดำว่ะ
มีใครมีแผ่นอีกอันไหมเอาระเบิดลงแล้วเดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ยิงได้
ฟิตฟอร์ออมใช้ไปแล้ว
ผมมีไวเบิร์นเลย ผมมีไวเบิร์นเสร็จวัน
Thunder Ammo จะหมดแล้วทุกคน
ปิดฟอร์
วางแค่
โอ๊ยอย่า
วะ
โอ้ย
ฟาดโดนแมวนะ
โอ้โหเฮีย ออมจะตายวะ ออมตาย รออะไร
คุณอ้อมอย่าพึ่ง
คือแถบ
สวย
อย่าเพิ่งตาย
ใครมีระเบิดวางได้
มันติดแถบมันติดแถบ
โอ้ยเหี้ยแม่งขึ้นไวด้วย อีนะระวัง
เอาเปิดแผลได้
Recover Ammo โอ๊ยตาย
เฮ้ย
เออ
แล้วเว้ย
โอ้ย
โอ้ย
ได้ด้วย
มันผ่านเว้ย beta test ต้องขนาดนี้เลยเหรอทุกคนแต่ผ่านนะเว้ย
โอ๊ย ดีใจ
เว้ยผ่านแล้วหายคาใจแล้ว
ไม่ขาดใจอยู่นะ
โอ๊ย
เล่เลยถึงกันเล่เลย
คือเน้นเปิดแผลแล้วก็
ต้องแร่ต้องแร่อันนี้ต้องแร่เก็บไว้
โอ้
เอาเอาเอารู้ท่านี้ยัง
อันไหนอ่ะ
เอาไปรัดเกตปุ๊บใช่ป่ะปุ๊บแล้วกด
นอนหลับแล้วใช่ไหมทุกคน
ปุ๊บ
เออขอบคุณครับคุณโซ
วิ่งแล้วก็ ปาดปุ๊บได้
กด
ผม
เลยหนึ่งเกต
ยังไงอ่ะ
ดีใจได้ซัปพอร์ตทุกคน
กดกด R R สองก่อนทีหนึ่งใช่ไหมปุ๊บแล้วก็กด R สองครั้ง
ขอบคุณที่ช่วยแนะนำเรื่องกระสุนครับ
มันจะเดินได้ปุ๊บขอแค่จังหวะปาดอ่ะ ให้โดน
เย
อ๋อ้
กด R สองค้างไปเลย เออ นั่นแหละ แล้วก็ปุ๊บ
อ๋อ
อ่าได้เลยหนึ่งเกตนะ
เออดีว่ะ
เพิ่งรู้เมื่อวานเนี่ยแหละเพิ่งรู้เมื่อวานเนี่ยไปดูไปดูเขาเล่น speedrun มาแล้วแบบ มันมีท่านี้ด้วยเหรอวะ
เออเอาก็เพิ่งรู้ว่ามันกดค้างได้
เลยผมพอใจกับการแลนแล้วรู้สึกเล่นกันเลยแล้วเพลินดี
ติด ไปแล้วนะเฮียไม่ติดค้างแล้วนะผ่านแล้วตัวที่ยากที่สุดใน beta test
เออ โอเคครับ
ผ่านแล้ว
เออเรียบร้อยแยกย้ายได้
เออ ไปทุกคนแยกย้าย <chuckles>
คุณโมโม
ผมลงสตรีม
ในดาวยังตีเลยดาวยัง
ตีตัวไหน?
ไอตัวยิงไฟฟ้าไง
โอ้
<laughs>
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมาตีพรุ่งนี้ละกัน
อืม
โอเคครับ
โอเคไปแยกย้ายเจอกันครับทุกคน
ค่ะทุกคน
คือข้อความคือข้อความแม่งเด้งเลยบอกขอบคุณที่เล่น
จบแล้ว
beta test ไปซื้อเกมเต็มด้วย
เอ้ย
เพราะกูเล่นไปได้มานานกว่าเกมเต็มแล้ว
เฮ้ย on sale ไหมอ๋อนี่นี่คือ secret secret ที่ว่าถ้าผ่านตัวนี้ได้ก็คือได้แค่นี้ใช่ไหม
โอเค
ได้อันนี้ใช่ไหม
<chuckles>
<laughs>
ได้อะไรนะ
ได้ไอ้นี่ไงได้ข้อความไงข้อความไอ้
มันก็ไม่มีอะไรแล้วอะ ในข้อความไง
อ๋อขอบคุณที่
<laughs>
นอกจาก
เล่นนะโคตรแย่เลยว่ะ
Your skills really are something to admire.
<laughs>
ก็จริงๆมันก็ไม่ต้อง
It's a relief to know that you'll have our backs no matter what we encounter.
test แล้ว เนี่ยเอาจริงอะเรา ผ่านแล้วอะ
ออมตีไอ้นั่นยังอ่ะ
โอ้เลือดมันลดเรื่อย
ไอ้ที่มันเป็นตัวแฟตอะตียัง
ตีแล้วฮะตีแล้ว
นกเป็ดนะดีแล้ว
อ๋อตีแล้วใช่ไหมเอางั้นครบทุกตัวแล้ว
ๆนกเปรต
ครบแล้ว ก็ตีก่อน
ปลา
ผมไปแล้วเจอกันฮะ
ก่อนที่เจมจะมานี่แหละ <chuckles> ก็เหลือแต่เหลือแต่ตัวเนี้ย
มันไม่ต้อง save ใช่ไหม
นะ
ก็กดก็เซตได้ดิ
อ๋อโอเค
ใช่
เอ๊ะคอมผมเป็นอิสระ <chuckles> ไม่ใช่อะไรคอมจะตุย โอเคเดี๋ยวผมเลท
ได้เลย นะสรุปได้เล่นเกมเดียว <laughs>
เดี๋ยวไว้เล่นกันอีกไว้เล่นกันอีกพรุ่ง
ได้ได้ได้ไว้วัน
แต่เจมส์แต่เจมส์เคยผ่านแล้วใช่ปะหรือเพิ่งผ่านทางผ่าน
นี้อาจจะเล่น
ครั้งแรกเหมือนกันเพิ่งผ่านครั้งแรก
พร้อมกัน โอเค
โอ้ย
เมื่อวานนั่งโซโล่อยู่ทั้งวันเลยไม่ผ่าน
หายคาใจแล้วนะทุกคน
มัน damage มันเยอะตรงที่มันได้เปิดแผลช่วยกันเปิดนั่นแหละมันไว
เนี่ยแหละ
ปาเดี๋ยวจะพาเลทไปช่องคุณมามะนะทุกคน
เจอกันครับ
ก็คือว่าคุณมะเล่นเกมนี้อยู่ด้วยไป เอ้า เลท ไลฟ์ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากนะ อาจจะไลฟ์ เล่นอีก โอเค บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย ไปดูคุณมามะเล่นกันทุกคน ฝันดีค่ะ ฝันดีค่ะ